เขาคู่ อืมอืมไซโลครับ นะพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับ ปลาเขาเนี่ย พามายามรอบคือเก่าละ เขาคู่เขาคู่ เขาคู่พี่น้องเขาคู่ อู้ บู มาพี่น้อง จังคักวันนี้ <laughs> งาบดีปันใด <laughs> หวานก็เข้าสอง วันนี้ก็เข้าสองอีกแล้วพี่น้อง อืมมา โอเคเลย อู้ จังคักพี่น้อง ตัวใหญ่ โอ้ จังคักขนาดพี่น้อง หลังแรกครับผม ไหลมาสองสามหลังหรือเปล่าเขา ไม่รู้ว่าหลังหน้าสิเขาปะ เนี่ยเบิ่งกันพี่น้องใกล้ๆกันนี่แหละ เขาปะ อู้หลังนี้พี่น้อง หลังนี้ก็มีอาการครับ สงอยู่ดอกพี่น้อง เอาสองหลังติดรถ มีห้อยดันขึ้นนะครับผม ก็จะตัวเงี้ยตัวน้อยใช่ไหมครับแม่นบูนั่นเห็นตะหัวตัวหนึ่ง ตัวไม่เงี้ยปันใด อืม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 ไซโลครับ ตัวงามอยู่ โอเค <laughs> สอง สองหลังพี่น้อง หนึ่งสองปลาโลตัวนี้ ปลานี่มาอีกดูดฝุ่นมาตัวหนึ่ง โอเคครับผม มันมันคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวปลาออกครับ ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับผมตอนเช้าครับผมพี่น้องเนาะมาเลยพี่น้องเนาะ สองหลังสี่โต มีสองใหญ่อันนี้ปลาดูดฝุ่นตัวหนึ่ง ปลาช่อนบ่ใหญ่ปานใดตัวหนึ่ง แต่ว่าก็ได้อยู่ครับประมาณโล นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้พี่น้อง ไซโล แต้มที่สองครับนี่ สามตัว โอเคครับ ครับผมพี่น้องก็ได้มาสามตัวนี่ละปลาครับผมเขาแค่สองหลังครับผมพี่น้องนะ โอเคครับ ชั่งน้ำหนักกัน ตัวแรกหนักไปโลหก โลหกขีดครับผม โลหกเกือบโลเจ็ด ตัวที่สองเขาคู่กัน ตัวนี้ตกไปโลสอง โลสองอันนี้น่าจะมาโล ตัวนี้ตกไปเก้าขีดครับผม พอได้พอได้เก้าหกแปด เก้า ผลงานพี่น้องเนาะยังมีความหมาย อันนี้เดี๋ยวมาทำปลาเหยื่อ อันนี้เอาขึ้นครับผมเอาไว้บ่ได้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มันๆเหมือนเดิมครับผมสามตัวครับผมผลงานสวัสดีครับมันๆครับผม